สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับข้าวโพดอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการลูกสาวบ้านสมเด็จค่ะ ก่อนอื่นหนูขออนุญาต ฝากช่องทางการติดต่อเป็นช่องทางเดิมค่ะ ไอ ดี ไลน์ ข้าวโพดหนึ่งเก้าเก้าสาม ส่วนเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ แปด ค่ะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่หนูฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้หนูมาใน อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ มีมาทั้งหมด สามสิบหก รายการจ้ะ มีมาทั้งหมด สามสิบหก รายการ ชอบรายการไหนแจ้งมาได้เลย ขออนุญาตเริ่มรายการแรกวันนี้นะคะ รายการแรกวันนี้ขอไปเป็นคู่ค่ะ รายการแรกวันนี้ขอไปเป็นคู่ค่ะ เป็นพิมพ์คะแนนนะ เป็นพิมพ์คะแนนค่ะ เป็นคะแนนทองทิพย์ค่ะ กับคะแนนหยกแดง ไปคู่กันแบบนี้จ้ะนะ คะแนนทองทิพย์กับคะแนนหยกแดงค่ะ ไปคู่กันแบบนี้เป็นเบอร์หนึ่ง อี พี หนึ่งห้าห้า เอาไปเก้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ เอาไปเก้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยนะคะ สวยๆเนาะเบอร์หนึ่ง อี พี หนึ่งห้าห้าจ้ะนะผ่านเลยนะ อยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งมาค่ะ เบอร์หนึ่ง อี พี หนึ่งห้าห้าจ้ะ ถัดมารายการนี้เป็นเนื้อผงประดับหลังเป็นหยกแดงจ้ะ เป็นเนื้อผงประดับหลังเป็นหยกแดงค่ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์สองค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์สองนะ นี่จ้ะ เป็นเนื้อผงประดับหลังหยกแดงนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อผงลงรักประดับเป็นหยกแดงแบบนี้จ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์สอง ขยับกล้องลงนิดนึง อ่ะ มือ มือ มือสั้นนะคะ <laughs> รายการนี้เบอร์สองเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ค่ะ เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะ แจ้งมาได้เลยนะ รายการนี้เป็นเบอร์สอง อี พี หนึ่งห้าห้า ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะ ถัดมาค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์สาม รายการนี้เป็นเบอร์สามค่ะ เป็นเนื้อผงลงรักค่ะ เป็นประดับหลังเนาะ เป็นผงลงรักประดับหลังค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเบอร์สาม อี พี หนึ่งห้าห้า หลังประดับเป็นแร่คดไม้สักค่ะ หลังเป็นประดับแร่คดไม้สัก แล้วก็ล้อมอัญมณีแบบนี้จ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์สามนะ สวยๆค่ะ แจ้งมาได้เลย เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้เนาะ แจ้งมานะคะ สวยๆเนาะ นี่จ้ะ เบอร์สามนะ หนูผ่านเลยนะ อ้าว พอเริ่มไลฟ์ปุ๊บหิวน้ำนะคะ เริ่มไลฟ์ปุ๊บเจ็บคออ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจิบน้ำนิดนึง นั่งอยู่ตั้งนานไม่เป็นไรเนาะ สามไปแล้วรายการนี้เบอร์สี่จ้ะ เป็นเนื้อผงค่ะเนื้อผงลงรักหลังเป็นแร่ขดไม้สักค่ะหลังเป็นแร่ขดไม้สักนะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์สี่เบอร์สี่ อี พี หนึ่งห้าห้าจ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์สี่ อี พี หนึ่งห้าห้าเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะ เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยเนาะเบอร์สี่ อี พี หนึ่งห้าห้าค่ะเอาไปโพสจับคู่ดีนะเอาไปโพสจับคู่ไหม เออ <laughs> เนื้อป่งเนื้อป่งเป็นวะเนื้อผงนะหนูให้คู่ละเก้าร้อยส่งฟรีเท่าคะแนนเลยนะเนื้อผงนะจับคู่มาสององค์นะ หนูให้ไปเก้าร้อยส่งฟรียกเว้นหยกกับคดไม้สักนะ นะคะหนูยกเว้นหยกกับคดไม้สักเนาะ อ่ะ นี่จ้ะเบอร์สี่เอาไปห้าร้อยส่งฟรีค่ะจับคู่ไปเก้าร้อยส่งฟรีจ้ะเฉพาะเนื้อผงนะถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเนื้อผงสีขาวค่ะเป็นเนื้อผงสีขาวประดับหน้าหลังเป็นระฆังทองเหลืองค่ะนี่จ้ะ เนี่ยเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะนะรายการนี้เป็นเบอร์ห้าค่ะด้านหน้าเป็นประดับแบบนี้จ้ะด้านหลังเป็นฝั่งระฆังทองเหลืองค่ะด้านหน้าเป็นฝั่งระฆังทองเหลืองแบบนี้จ้ะรายการนี้จะเป็นเบอร์ห้า อี พี หนึ่งห้าห้า เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่เอาไปเก้าร้อยส่งฟรีจ้ะนะเฉพาะเนื้อผงนะคู่จับคู่กับรายการไหนก็ได้ที่เป็นเนื้อผงนะคะอ่ะคู่เอาไปเก้าร้อยนะคะองค์เดียวเอาไปห้าร้อยจ้ะแจ้งมาได้เลยถัดมารายการนี้ค่ะ เป็นเนื้อสีขาวไข่ค่ะติดแผ่นทองค่ะลงรักนะรายการนี้เป็นเกรดทะลุซุ้มค่ะเนื้อสวยๆเลยนะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์หก หลังเป็นหลังภาษาจีนจ้ะ หลังเป็นหลังภาษาจีนแบบนี้ค่ะรายการนี้เป็นเบอร์หก อี พี หนึ่งห้าห้า เบอร์หก อี พี หนึ่งห้าห้าค่ะเอาไปนะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้เนาะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่เอาไปเก้าร้อยส่งฟรีแจ้งมาได้เลยนะคะเนื้อผงจับคู่กันเอาไปเก้าร้อยจ้ะ ถัดมาค่ะรายการนี้อยู่ที่เนื้อผงค่ะเป็นเนื้อเหลืองฟักทองลงรักค่ะเป็นเนื้อเหลืองฟักทองลงรักค่ะนี่จ้ะรายการนี้จะเป็นเบอร์เจ็ดนะเนื้อเหลืองฟักทองลงรักค่ะหลังเป็นพญาครุฑจ้ะ หลังเป็นองค์พญาครุฑค่ะเนื้อแบบนี้นะรายการนี้จะเป็นเบอร์เจ็ดจ้ะ นี่อ่ะเบอร์เจ็ด อี พี หนึ่งห้าห้าเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งหนูมาได้เลยนะคะเบอร์เจ็ดนะสวยๆนะอ่ะปิดคู่ไปเก้าร้อยจ้ะถัดมารายการนี้เป็นเนื้อเหลืองฟักทองลงรักค่ะเป็นพิมพ์ขาโต๊ะแบบนี้ค่ะเป็นพิมพ์ขาโต๊ะพิมพ์ยอดขุนพลแบบนี้เนาะอ่ะนี่ค่ะลงรักแบบนี้จ้ะรายการนี้เป็นเบอร์แปดนะหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้ค่ะทุกคนนะนี่จ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์แปด อี พี หนึ่งห้าห้าเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่เอาไปเก้าร้อยจ้ะเนื้อผงจับคู่กันได้เลยนะ ถัดมาค่ะรายการนี้จะเป็นเบอร์เก้า เป็นผงพระธาตุค่ะเป็นเนื้อผงพระธาตุค่ะเป็นพิมพ์หัวโล้นแบบนี้จ้ะเป็นเนื้อผงพระธาตุพิมพ์หัวโล้นค่ะ หลังเป็นหลังนิ้วมือค่ะมีหมุดแบบนี้จ้ะรายการนี้จะเป็นเบอร์เก้านะเบอร์เก้าเป็นเนื้อผงพระธาตุพิมพ์หัวโล้นจ้ะเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่เอาไปเก้าร้อยจ้ะคู่เนื้อผงเอาไปเก้าร้อยค่ะนะแจ้งมาได้เลยนะถัดมารายการนี้เป็นหยกดำค่ะ เป็นหยกดำค่ะเป็นหลังปู่ทวเออปู่โตเป็นหยกดำหลังปู่โตจ้ะรายการนี้จะเป็นเบอร์สิบเป็นหยกดำหลังปู่โตเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยนะเบอร์สิบนะคะเป็นหยกดำหลังปู่โตนะคะ ถัดมาถัดมา รายการนี้จะเป็นเบอร์สิบเอ็ดเป็นวัดเกตค่ะเป็นฐานเจ็ดชั้นติดแผ่นทองค่ะลงรักหลังเรียบจ้ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์สิบเอ็ด อี พี หนึ่งห้าห้าเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งหนูมาได้เลยเบอร์สิบเอ็ด อี พี หนึ่งห้าห้านะคะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะถัดมารายการนี้เป็นแร่โคดไม้สักค่ะ เป็นแร่โคดไม้สักนะคะ นี่ติดแผ่นทองค่ะนะคะรายการนี้เป็นแร่โคดไม้สักติดแผ่นทองหลังเรียบค่ะลายสวยๆเลยนะรายการนี้จะเป็นเบอร์สิบสอง อี พี หนึ่งห้าห้าค่ะเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยเบอร์สิบสอง อี พี หนึ่งห้าห้าจ้ะถัดมารายการนี้เป็นเนื้อผงค่ะหลังติดแผ่นทองเป็นพิมพ์สามบาทแบบนี้ค่ะเป็นพิมพ์ที่มีสามบาทแบบนี้เนาะรายการนี้ค่ะเป็นเบอร์ที่สิบสามค่ะเป็นพิมพ์สามบาทหลังเป็นติดแผ่นทองค่ะมั่งมีเงินนะแล้วก็เป็นพระธาตุพนมค่ะสองสี่ศูนย์หนึ่งแล้วก็มีคำว่าขัวโตด้านล่างเป็นแผ่นทองจารึกแบบนี้นะคะรายการนี้เป็นเบอร์สิบสามเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่เนื้อผงเอาไปเก้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยนะคะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์สิบสี่ค่ะเป็นผงพระธาตุค่ะเป็นเนื้อผงพระธาตุนะคะพิมพ์ขาโต๊ะพิมพ์ยอดขุนพลแบบนี้เนาะรายการนี้จะเป็นเบอร์สิบสี่ค่ะเป็นพิมพ์ขาโต๊ะพิมพ์ยอดขุนพลค่ะเป็นเนื้อผงพระธาตุนะเป็นเนื้อหอมนะคะหลังนิ้วมือค่ะรายการนี้เป็นเบอร์สิบสี่เอาไปค่ะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยค่ะจับคู่เอาไปเก้าร้อยเนาะจับคู่เอาไปเก้าร้อยจ้ะแจ้งมาเนาะเบอร์สิบสี่ค่ะ อี พี หนึ่งห้าห้าถัดมารายการนี้เป็นเนื้อผงค่ะสีขาวแบบนี้จะเป็นเกศทะลุซุ้มค่ะนะเป็นเนื้อผงสีขาวแบบนี้เป็นเกศทะลุซุ้มนะคะ หลังเป็นอองค์พระสังกัจจายเป็นองค์แป๊ะยิ้มค่ะนี่จะมีพระธาตุแล้วก็ประดับอัญมณีแบบนี้นะคะ นี่ นะคะ นี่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  นะ รายการนี้เบอร์สิบห้าค่ะ อี พี หนึ่งห้าห้าเบอร์สิบห้าแจ้งมาได้เลยเอาไปห้าร้อยส่งฟรีค่ะปิดคู่เอาไปเก้าร้อยส่งฟรีแล้วเก็บไปทางได้เหมือนเดิมจะแจ้งมาเนาะถัดมารายการในนี้ค่ะรายการนี้นี้นะนะอ่ะเป็นเนื้อผงสีขาวค่ะนี่จากเกศทะลุซุ้มนะรายการนี้จะเป็นเนื้อผงสีขาวค่ะนี่จ้ะนะ เบอร์สิบหก ด้านหลังเป็นอ่า เจ้าแม่กวนอิมทรงมังกรจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมทรงมังกรมังกร อาผงพระอ่าไม่ใช่สิ มีเม็ดพระธาตุสีแดงค่ะแล้วก็ประดับอัญมณีมงคลนะคะด้านล่างเป็นเม็ดพระธาตุสีดำนะรายการนี้เป็นเบอร์สิบหกค่ะหลังเป็น เจ้าแม่กวนอิมนั่งมังกรนะด้านหน้าเป็นองค์พระสมเด็จเนื้อผงสีขาวแบบนี้เกศทะลุสมค่ะเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้ปิดคู่เอาไปเก้าร้อยส่งฟรีจ้ะ แจ้งมาได้เลยนะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์สิบเจ็ดค่ะเป็นเบี้ยแก้ค่ะมีแผ่นทองนะคะโชคลาภค่ะด้านนี้จะเป็นเงินทองนะรายการนี้จะเป็นเบี้ยแก้จ้ะนะนี่จ้ะ รายการนี้เป็นเบี้ยแก้ค่ะนะคะมีแผ่นทองนะคะขวดโตสองสี่ศูนย์หนึ่งแบบนี้อันนี้เป็นองค์พระสมเด็จเนาะอันนี้น่าเป็นพิมพ์เหมือนพิมพ์ตุ๊กตาวัดพับนะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์สิบเจ็ด เอาไปห้าร้อยส่งฟรีค่ะเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเป็นเบอร์สิบเจ็ด อี พี หนึ่งห้าห้า สิบเจ็ด สิบแปดคู่กันเอาไปเก้าร้อยนะคะถัดมาค่ะรายการนี้จะเป็นสิบแปดค่ะเป็นเบี้ยแก้เนาะอันนี้เงินทองค่ะอันนี้คุ้มภัยนะคะนะคะนี่ เออนี่อ่าไม่ใช่คุ้มภัยอันนี้น่าจะคำว่ากันภัยเออเนี่ยนะ แบบนี้จะเป็นเบี้ยแก้นะคะรายการนี้เป็นเบอร์สิบแปดค่ะอันนี้จะเป็นพิมพ์ตุ๊กตาวัดพับเนาะอันนี้จะเป็นคำว่าขวดโตสองสี่ศูนย์หนึ่งเป็นแผ่นทองนะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์สิบแปด อี พี หนึ่งห้าห้าเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้สิบเจ็ด สิบแปดคู่กันเอาไปเก้าร้อยจ้ะสิบเจ็ด สิบแปดคู่กันเอาไปเก้าร้อยแจ้งมาได้เลยนะคะถัดมารายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองค่ะเป็นปู่โตถือคบเพลิงค่ะหลังปู่โตจะเป็นวัดพระแก้วเนาะ หลังปู่โตจะเป็นวัดพระแก้วจ้ะนะคะรายการนี้ด้านหลังจะเป็นวัดพระแก้วด้านหน้าเป็นปู่โตถือคบเพลิงค่ะสองแสงสว่างแบบนี้นะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์สิบเก้าหลังจะเป็นพระแก้วจ้ะ นะ หลังเป็นองค์พระแก้วแบบนี้ค่ะรายการนี้จะเป็นเบอร์สิบเก้า อี พี หนึ่งห้าห้าเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้เอาไปหนึ่ง โอ้ไม่ใช่เอาไป เบอร์สิบเก้า อี พี หนึ่งห้าห้าเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยนะคะจับคู่ไปเก้าร้อยแจ้งมาจ้ะนะสวยๆเนาะถัดมาค่ะรายการนี้เป็นปู่โตค่ะเป็นปู่โตเจริญกรรมฐานค่ะเป็นนักสัตว์นะคะเป็นสิบสองนักสัตว์แบบนี้ค่ะรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะด้านหลังค่ะเป็นเบญจภาคีด้านหลังเป็นชุดเบญจภาคีแบบนี้จ้ะรายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบ อี พี หนึ่งห้าห้าค่ะด้านหน้าเป็นปู่โตเจริญกรรมฐานเป็นสิบสองนักสัตว์นะคะเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์ยี่สิบค่ะนะปิดคู่ไปเก้าร้อยแจ้งมาได้เลยนะคะยี่สิบ อี พี หนึ่งห้าห้าถัดมารายการนี้เป็นสมเด็จเรืองแสงหลังเป็นหยินหยางนะคะหลังเป็นแปดทิศหยินหยางหงร่อนมังกรลำรายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดค่ะเป็นเกศทะลุซุ้มค่ะเป็นเนื้อผงนะคะเป็นสมเด็จเรืองแสงนะ ด้านหลังเป็นอันนี้ค่ะยันแปดทิศหยินหยางหงร่อนแล้วก็มังกรรำแบบนี้เอาไปค่ะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยเบอร์ยี่สิบเอ็ด อี พี หนึ่งห้าห้าค่ะนะปิดคู่ไปเก้าร้อยค่ะแจ้งมาเนาะเบอร์ยี่สิบเอ็ดผ่านนะถัดมารายการนี้จะเป็นเนื้อผงค่ะเป็นเนื้อผงค่ะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมเนาะเป็นเกศบัวตูมเนาะแบบนี้นะอ่าแบบนี้ค่ะรายการนี้นะคะจะเป็นเบอร์ที่ยี่สิบสองเนาะเบอร์ยี่สิบสองค่ะเห็นไหมทุกคนนี่เห็นอยู่เนาะนะคะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะเป็นเนื้อผงค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบสองเป็นเนื้อผงค่ะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะถ้าหนูเรียกผิดต้องขออภัยนะคะรายการนี้ยี่สิบสอง อี พี หนึ่งห้าห้าเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่ไปเก้าร้อยแจ้งมาได้เลยนะคะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบสามเบอร์ยี่สิบสาม อืมนี่ค่ะเป็นเนื้อผงค่ะนี่จ้ะเออนี่นี่นี่แบบนี้จ้ะนะคะพิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์พระประธานไหมใช่เนาะใช่ไหมอ่ะถ้าหนูเรียกผิดขออภัยนะคะนี่จ้ะนะคะรายการนี้จ้ะเนี่ยแบบนี้จ้ะนะรายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบสามเป็นเนื้อผงค่ะเนื้อสวยๆเลยพิมพ์สวยๆเหมือนกันนะคะนี่รายการนี้ค่ะเนี่ยแบบนี้เลยนะคะยี่สิบสาม อี พี หนึ่งห้าห้าเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่ไปเก้าร้อยค่ะแจ้งมานะเบอร์ยี่สิบสาม อี พี หนึ่งห้าห้านะถัดมารายการนี้เป็นเนื้อผงสีขาวสีไข่ค่ะลงรักนะลงรักค่ะนี่จ้ะนะรายการนี้จะเป็นเบอร์สิบเออเบอร์ยี่สิบสี่นั่นนะจำมั่วจำตัวนะอ่ะเบอร์ยี่สิบสี่ อี พี หนึ่งห้าห้าหลังเป็นหลังสัญลักษณ์ตาแผ่นดินค่ะหลังเป็นสัญลักษณ์ตาแผ่นดินแบบนี้จ้ะรายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบสี่ อี พี หนึ่งห้าห้าแจ้งมาได้เลยเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ค่ะปิดคู่ไปเก้าร้อยส่งฟรีนะยี่สิบสี่ อี พี หนึ่งห้าห้านะถัดมารายการนี้ค่ะเป็นเนื้อผงสีดำค่ะเป็นพิมพ์พุทธชินราชจ้ะเป็นเนื้อผงดำค่ะพิมพ์พุทธชินราชนะคะอันนี้เหมือนเหมือนเนื้อผงผสมแร่นะคะดูติดหน่อยๆนะด้านหลังค่ะนี่จ้ะนะรายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบห้าเป็นพิมพ์พุทธชินราชสีดำแบบนี้เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่ไปเก้าร้อยนะแจ้งมาเนาะยี่สิบห้า อี พี หนึ่งห้าห้าจ้ะถัดมารายการนี้เป็นแร่ดูดค่ะเป็นแร่ดูดติดนะคะนี่ค่ะเป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้เนาะรายการนี้เป็นสีม่วงค่ะเป็นสีม่วงค่ะด้านหลังเป็นปู่โตเนื้อทองเหลืองนะคะนะสวยๆรายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบหกค่ะเป็นเนื้อแร่สีม่วงค่ะหลังเป็นปู่โตทองเหลืองเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยเบอร์ยี่สิบหก อี พี หนึ่งห้าห้าปิดคู่ไปเก้าร้อยจ้ะนะสวยๆนะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบเจ็ดค่ะเป็นไกเซอร์นะคะเป็นไกเซอร์เนื้อแร่นะคะสีดำนะดูติดค่ะหลังเป็นปู่โตนั่งนาคราชนะคะเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะคะ เป็นแร่ดูดค่ะพิมพ์ไกเซอร์สีดำหลังเป็นปู่โตนั่งนาคราชเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้เป็นเบอร์ยี่สิบเจ็ด อี พี หนึ่งห้าห้าค่ะแจ้งมาได้เลยนะคะสวยๆนะชอบรายการนี้แจ้งรายการนี้ปิดคู่ไปเก้าร้อยจ้ะ ถัดมารายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบแปดจ้ะ เป็นปู่ทวดทองทิพย์ค่ะหลังวจนะคะพศศูนย์แปดแล้วก็ฝังหมุดแล้วก็ตอกวจเนาะรายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบแปด อี พี หนึ่งห้าห้าค่ะเนื้อทองทิพย์เป็นปู่ทวดนะ เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยอ่ะปิดคู่ไปเก้าร้อยยกเว้นหยกและก็คดไม้สักนะคะอ่ะถัดมารายการนี้เป็นแร่ดูดพิมพ์ไกเซอร์องค์ใหญ่ค่ะเป็นแร่ดูดพิมพ์ไกเซอร์องค์ใหญ่หลังเป็นช่อพระธาตุพนมค่ะเป็นทองเหลืองนะแล้วก็ประดับอัญมณีแบบนี้เลยรายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบเก้า เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่ไปเก้าร้อยจ้ะ ปิดคู่ไปเก้าร้อยจะแจ้งมาได้เลยนะยี่สิบเก้า อี พี หนึ่งห้าห้าค่ะถัดมารายการนี้เป็นแร่ดูดสีทองค่ะ พิมพ์ไกเซอร์นะคะเป็นแร่ดูดสีทองพิมพ์ไกเซอร์องค์ใหญ่ค่ะหลังเป็นปางนาคปกค่ะหลังเป็นปางนาคปกแบบนี้เป็นเบอร์สามสิบ อี พี หนึ่งห้าห้าค่ะเบอร์สามสิบ อี พี หนึ่งห้าห้าแจ้งมาเนาะเนี่ยค่ะ เป็นแร่ดูดสีทองเป็นพิมพ์ไกเซอร์นะคะเบอร์สามสิบ อี พี หนึ่งห้าห้า เอาไปค่ะห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้ปิดคู่ไปเก้าร้อยแจ้งหนูมาได้เลยสวยๆเนาะนะคะรายการนี้เป็นเบอร์สามสิบนะถัดมารายการนี้เป็นปู่ทวดเนื้อแร่ค่ะดูดติดนะคะติดแผ่นทองนะ นี่นะคะ รายการนี้เป็นด้านหลังค่ะเรียบนะรายการนี้เป็นเบอร์สามสิบเอ็ดปู่ทวดแร่ดูดค่ะติดแผ่นทองค่ะดูดติดเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะคะเบอร์สามสิบเอ็ดนะคะเป็นปู่ทวดแร่นะคะเป็นปู่ทวดแร่เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่ไปเก้าร้อยจ้ะนะถัดมาค่ะถัดมารายการนี้เป็นเนื้อ กระดูกค่ะเป็นเนื้อกระดูกค่ะลงรักนะหลังเป็นประดับแร่แล้วก็ตะกรุดนะคะประดับผงแร่แล้วก็เป็นตะกรุดเก้าดอกแบบนี้นะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์สามสิบสอง เบอร์สามสิบสองค่ะนะคะปู่ทวดเนื้อกระดูกลงรักหลังเป็นตะกรุดเก้าดอกนะคะเอาไปห้าร้อยส่งฟรีค่ะปิดขั้วไปเก้าร้อยแจ้งมาได้เลยนะคะสวยๆเนาะเบอร์สามสิบสองนะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์สามสิบสามค่ะเป็นทวดว่านค่ะฝังแร่นะเป็นโขดไม้สักแล้วก็ฝังหมุดจ้ะหลังเป็นตะกรุดเก้าดอกค่ะ หลังเป็นตะกรุดเก้าดอกแบบนี้ค่ะรายการนี้จะเป็นเบอร์สามสิบสาม อี พี หนึ่งห้าห้า เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้ปิดคู่ไปเก้าร้อยจ้ะนะคะ ทวดสามองค์หนูให้พันสองจ้ะนะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์สามสี่ค่ะเป็นพุทธซ้อนนะคะปู่โตองค์ใหญ่แบบนี้ค่ะเป็นพุทธซ้อนประดับนะคะปู่โตองค์ใหญ่แบบนี้นะคะด้านหลังค่ะเป็นปู่โตเจริญกรรมฐานใบโพแบบนี้ค่ะเป็นเนื้อทองเหลืองนะ รายการนี้จะเป็นเบอร์สามสิบสี่เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่ไปเก้าร้อยจ้ะเบอร์สามสี่ อี พี หนึ่งห้าห้านะรายการนี้เป็นโลหะค่ะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนั่งนั่งนั่งเขาเรียกอะไรนั่งเมฆนั่งบัวเนาะอ่ะเป็นเนื้อโลหะค่ะมีรูด้านหลังมีสัญลักษณ์ภาษาจีนค่ะรายการนี้จะเป็นเบอร์สามสิบห้าเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ อี พี หนึ่งห้าห้าค่ะนะสวยๆเลยนะรายการนี้เป็นเบอร์สามห้าค่ะเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่ไปเก้าร้อยนะถัดมารายการนี้เป็นสมเด็จกับไม้ขีดเป็นองค์ใหญ่นะกับไม้ขีดองค์ใหญ่นะดูดินะนะด้านหลังนะคะเป็นองค์พระกิ่งแล้วก็อันเนี้ยหนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะเนี่ยนะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์สามสิบหกรายการสุดท้ายของวันนี้เนาะอ่ะเป็นสมเด็จกับไม้ขีดค่ะเป็นองค์ใหญ่แบบนี้นะเป็นเนื้อผงนะคะนี่จ้ะนะแบบนี้ค่ะเบอร์สามสิบหก อี พี หนึ่งห้าห้าหนูขอเจ็ดร้อยส่งฟรีค่ะเจ็ดร้อยส่งฟรีค่ะนะคะนี่จ้ะนะคะรายการนี้เป็นเบอร์สามหกค่ะเอาไปเจ็ดร้อยส่งฟรีแค่ปลายทางได้แจ้งมาได้เลย อี พี หนึ่งห้าห้าเบอร์สามหกค่ะจบรายการสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะท่านที่แวะเวียนเข้ามาดูมาชมนะคะแล้วก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปวันนี้หนูขอบคุณและสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ